สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Car Parking ครับสำหรับวันนี้ครับเราเปลี่ยนแนวสไตล์การแต่งรถกันบ้างครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแต่งรถเป็นรถออฟโรดนะครับผมปกติเราจะแต่งแต่รถพวกแนว Ferrari Lamborghini แนวซุปเปอร์คาร์แนวกระบะซิ่ง แนวกระบะแดกอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่เรายังไม่เคยแต่งแนวออฟโรดเลยครับเออจะว่าไปผมก็เคยทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะเมื่อประมาณ แปด เดือนที่แล้ว แต่มันก็นานมาแล้วอ่ะแต่คือรอบนั้นผมแต่งใส่เป็นรถกระบะ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แต่ในวันนี้ผมคิดว่าผมจะมาแต่งในรถที่มันเป็นรถออฟโรด เฉพาะทางเลยก็คือรถ JEEP คันนี้ครับที่มันเป็นรถสายลุยต้องบอกว่าลายที่ผมจะแต่งในวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ลายที่มันแต่งยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่นี่คือครั้งแรกที่เราจะมาแต่งแบบนี้กันอ่ะพูดซะเวอร์พูดซะแบบว่าแต่งมาออกมาแล้วมันจะสวย จริงๆลายมันไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ผมจะขึ้นต้นฉบับให้ดูครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าผมจะแต่งลายอันไหน นี่เลยครับนี่คือลายที่ผมจะแต่งบอกเลยว่าเป็นลายที่แบบธรรมดาธรรมดาแต่แต่งออกมาแล้วผมคิดว่ามันต้องสวยแน่เลยทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งรถสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าแต่งไปพูดไปมันจะเสียเวลามากๆ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของการแต่งรถตอนนี้ผมก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็หน้าตาก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ก็จะแต่งเป็นแนวคล้ายๆพวกลายทหารนะครับ แต่ยังคงความเป็นแบบว่าแนวออฟโรดอยู่ก็คือมันจะมีพวกสติกเกอร์ตรงหมายเลขหนึ่งแปดสี่ข้างๆประตูตรงนี้ครับอ่ะมันจะโดดเด่นในเรื่องของมันจะอ่าบ่งบอกว่ามันเป็นรถออฟโรดเออมันดูจากหน้าตาแล้วมันก็เป็นรถออฟโรดอยู่แล้วเราจะพูดทำไมวะเนี่ยโอเคครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนในส่วนของเครื่องยนต์โอเคเครื่องยนต์ผมจะใส่เป็นเครื่อง สี่แสน ตอนนี้ผมก็ปลดล็อกเครื่อง สี่แสน มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่เทอร์โบ สองแสน ครับแล้วก็แน่นอนครับยางเราต้องใส่เป็นยางออฟโรดปึ๊บอ่าตอนนี้บอกเลยว่าสภาพรถผมเริ่มจะดูดีขึ้นมาแล้วตอนนี้แล้วก็ยางอื่นก็อัพให้เต็มที่พอละตอนนี้เราได้แรงม้ามาทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปปรับในส่วนของโช้คโช้คนี่เราก็ต้องปรับขึ้นให้สุดครับให้มันเหมือนรถอ่ารถเอ๊ะทำไมผมรู้สึกว่าด้านหลังมันเตี้ยกว่าข้างหน้ามาเออแบบนี้ค่อยแบบว่าดูหรูหราขึ้นมาหน่อยลองลองอ๋ออ๋ออันนี้ผมยืดออกหมดแล้วตอนแรกผมว่าจะลองยืดล้อที่ไหนได้ตัวเองยืดออกหมดแล้วโอเคโอ้โหหน้าตาก็จะดุดันแบบนี้เลยครับทุกคนหน้าตาแบบกำลังใช้ได้เลยตอนนี้สำหรับในส่วนของ gearbox ครับ gearbox ผมก็จะปรับไว้ประมาณนี้ครับก็ไม่รู้ว่าอ่ามันดีหรือเปล่านะครับเพราะว่ารถคันนี้ผมเคยซื้อมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วผมก็จูนไว้แล้วไอ้เซ็ตจูนเนี้ยมันมันยังอยู่ครับทั้งที่ผมก็ขายรถไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นที่ตัวเกมนะครับมันยังคงอ่าเกียร์ gearbox หรือว่าเซ็ตจูนของเราไว้เหมือนเดิมแต่งง่ายๆแต่โหดชัวร์ลองฟังเสียงสักหน่อยเสียงก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับรถออฟโรดรถจี๊ปคันนี้มันน่าจะเป็นชื่อชื่อมันนะครับน่าจะเป็นรถจี๊ปใช่ไหมของยี่ห้อของจี๊ปแต่ผมไม่รู้ว่ามันซีรีส์อะไรยังไงแต่คือหน้าตาคือมันเหมือนรถจี๊ปเลยนะครับของยี่ห้อจี๊ปเลยโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเอารถไป test ความแรงโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาเรื่องเอาเรื่องดูดูดูการออกตัวครับ อื้อหือหน้าถึงกับยก โคตรแรงโคตรเอาเรื่องคันนี้ แต่ผมจะลองไปหาท้าคนแข่งดีกว่ามันจะสู้ใครได้หรือเปล่าสำหรับรถคันนี้เอ้ย รถแนวออฟโรดมันต้องท้าหัวลากแข่งว่าแต่หัวลากมีคนอยู่หรือเปล่า ไม่มีคนอยู่ครับเหมือนจอดรถทิ้งไว้เฉยๆ อ่าผมจะไปท้าใครแข่งได้บ้าง ลอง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 ขับเข้าไปขายดูซิจะมีคนซื้อไหม ตั้งราคา จะมีคนสนใจหรือเปล่านะ โอ้ไม่ขายดีกว่าอะไม่ขายดีกว่าไม่เอาไม่เอานะครับผมไม่ขายนะฮะผมไม่ผมยังยังไม่ได้เล่นเลย อ๋อผมจะท้าใครแข่งได้บ้างเอ้ยรถตู้คันนั้นกำลัง burn ยางเดี๋ยวผมขอท้าแข่งเลยรู้สึกว่าเขาจะพร้อมกับการแข่งขันในวันนี้ โอเคมา แรงม้าเขาเท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าเหมือนกันเดี๋ยวผมผมขออนุญาต burn ยางก่อนนะครับ ผม burn แค่ล้อหลังพอแล้วครับ ไม่ต้อง burn หลายล้อ เอาล้อออฟรถมา burn ยางมันก็แปลกๆอยู่นะครับทุกคน เอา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 เขาไปไหนวะนะ จะแข่งไหมวันนี้ โอเคครับตอนนี้ผมก็เข้าไฟมาแล้ว เอา เข้ามาเออ ยังไงวะเนี่ย โอ้โหออกตัวไปแล้วจังหวะนี้ครับยังไงครับผมรถผมออกตัวถือว่ากินขาดเอาเรื่องนะครับรถเขาตามผมไปทันแต่รถผมมีเออมีอาการสะบัดนิดนึงแต่ก็เข้าเส้นไปด้วย ชนะครับ <laughs> เป็นไงล่ะเอาอีกพี่แกบอกไม่ยอมรถตู้พี่แกบอกขอแก้มือหน่อยสู้รถจี๊ปไม่ได้ มันน่าอายมันน่าแปลกตาแปลกใจนะครับ
Nope.
เขาคงจะสงสัยว่าเฮ้ยไอ้แค่รถจี๊ปธรรมดาธรรมดาแค่นี้มันจะเป็นแรงได้ยังไงวะนะขอลองขอลองอีกครั้งหนึ่ง มา แค่การออกตัวก็บ่งบอกถึงความแรงของรถจี๊ปคันนี้แล้วครับว่าประสิทธิภาพความแรงที่ใครก็มองข้ามเนี่ย คือคือคุณเนี่ยยังไม่เห็นถึงประสิทธิภาพความแรงของมันโอ้โหนี่คือแบบว่ายังไม่เข้าเส้นชัยด้วยซ้ำเขากดเกมออกไปแล้วครับ บอกเลยว่าสู้กับใครนี่ใครก็สู้กับผมลำบาก แม่ จะว่าไปมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับรถจี๊ปคันนี้ จะว่าไปนะทุกคนผมก็ว่ามันหน้าตามันมันมันก็หล่อดีนะครับมันทรงมันแบบว่ากระทัดรัดดี แต่ความแรงนี่ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะครับก็แรงเหมือนกัน เฮ้ยไอ้รถตู้คันที่มันแข่งกับผมหรือเปล่าวะเนี่ยที่แข่งอยู่อ๋อไม่น่าใช่นะครับน่าจะคนละรุ่นกัน มีใครจะแข่ง ไอ แปด ไหมขอท้า ไอ แปด แข่งหน่อยมา ไอ แปด รับคำท้าผมหน่อยครับ ไอ แปด ไม่รับคำท้าครับปฏิเสธเอางั้นเอาเป็น ไอ แปด คันนี้ก็ได้นี่มา ไอ แปด ที่กำลัง burn ยางรู้สึกว่าจะพร้อมต่อการแข่งขันอ่ามา แรงมาเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ได้ดิจะแข่งทางไกลแบบนี้มันไม่ได้นะครับ รถผมแค่แข่งสี่ร้อยเมตรเนี่ย มันยังมีอาการสะบัดเลยถ้าจะไปแข่ง หนึ่งพันหกร้อย เมตรผมว่าเอารถไม่อยู่แน่นอน แค่ออกตัวมาก็บ่งบอกถึงความแรงของรถผมแล้วครับว่ารถผมนี่แรงขนาดไหนครับดูการสะบัดของรถเอาละกันครับน่าจะเป็นเพราะว่าผมปรับโช้คมันสูงเกินไปหรือเปล่าครับเลยทำให้รถมันมีอาการอย่างนี้ครับโอ้เชื่อเชื่อ เดี๋ยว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 ตอนนี้ล้อหาบของผมจมดินเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนแล้วผมจะเอารถมันขึ้นมายังไงวะเนี่ยเอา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  เดี๋ยวเดี๋ยว การแข่งขันยังไม่จบนะครับผมเรายังไปต่อได้ถึงแม้ว่ารถเราจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย แต่เขายังไม่เข้าเส้นชัยเลยนะครับรู้สึกว่าเขายังจะไม่มาเลย และผมก็เข้าเส้นไปก่อนแล้วรถผมก็จมดินไปอย่างงงอ่ะเดี๋ยวนะ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับโกงเวลาเอาเออไม่ใช่โกงเออใช่นั่นแหละโกงเวลา ใช่ไหมทุกคน ถ้าใครที่ดูอยู่ตอนนี้ ทุกคนคิดว่าเขาใช้แอป จี จี ในการโกงเวลาใช่หรือเปล่าครับอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นสูตรนี้มาก่อน แต่ผมผมเห็นน้องมาคอมเมนต์เมื่อคลิปเมื่อนานมาแล้วครับบอกว่าเขาใช้แอป จี จี ในการโกง นะครับมันเลยทำให้ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าโช้ครถผมมันเด้งเกินไปผมจำเป็นต้องมาเอาความแข็งของสปริงของโช้คลง อ่ะประมาณนี้ไม่ต้องเอาสูงมากแค่นี้ก็น่าจะลดในความกระเด้งของรถลงอีกน่าจะเยอะพอสมควร เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนด่าน Desert อีกรอบนึงแล้วครับแล้วผมก็เข้ามาเจอน้องคนหนึ่งที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่มีแค่เราสองคนเท่านั้นในทะเลทรายแห่งนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนในเกมนี้เขาหายไปไหนกันหมด แต่ผมอยากจะลองลองท้าน้องเขาแข่งดูครับว่ารถผมจะสู้เขาได้หรือเปล่ากับรถน้องเขาที่เป็นรถรุ่นธรรมดาเป็นรถอะไรมันรุ่นอะไรวะนะอันมันสั้นๆนะมามีแค่เราสองคนมาผมขอแข่งหน่อยเอากดผิด ผมขอแข่งหน่อย
รับคำท้าหน่อย รับคำท้าหน่อย
เขาได้ยินผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
รับคำท้าหน่อยครับ รับคำท้าหน่อยครับ
โอ้ผมพูดใส่หูขนาดนี้ยังปฏิเสธได้ลงคอย้ายด่าน Desert รอบที่แปดสิบแปดแล้วครับจังจังหวะนี้ครับ ต้องบอกว่าผมหาคนที่จะแข่งด้วยไม่ค่อยได้เลยครับ ไม่มีใครยอมที่จะแข่งกับผมเลยไม่รู้ว่ารถผมแรงเกินไปหรือว่าหน้าตาผมมันโหดเกินไป หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนอื่นที่มองเห็นรถผมเขาอาจจะคิดว่าเอ้ย รถมึงได้เป็นแค่รถจี๊ปธรรมดาธรรมดาจะไปสู้รถกูได้ยังไงคนในเกมเขาน่าจะคิดแบบนี้นะครับ ผมก็อยากจะขอลองสักหนึ่งส่วนสี่ไมล์เอาเป็นคันไหนดีคันนี้โอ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 คันนี้ไม่เอานะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็น สี่หนึ่งสี่ ผมคิดว่าผมน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ นี่ไงนี่ไงคันนี้ไง Civic เอฟ ดี ขอลองท้า Civic เอฟ ดี สักหน่อยเอา Civic เอฟ ดี ก็มีคนท้าแข่งอยู่แล้วนะครับมีใครที่จะแข่งกับผมหรือเปล่านี่ไง อาร์ สามสี่ ตำรวจมามาแข่งเป็นเพื่อนผมหน่อยอ่า ผมขอแค่เออแรงม้า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าไม่ไม่ใช่รถบักไม่ใช่รถสเต็ปแค่นี้ผมก็ ผมก็ภูมิใจในตัวน้องเขาแล้วนะครับที่ไม่เล่นพวกรถบัสรถสเต็ปครับ อ่า ผมขอ burn ยางสักครู่หนึ่งก่อน ผมต้องการให้รถผมวิ่งรถเอ้ยเดี๋ยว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  ไม่ใช่ละไม่ใช่ละน้ำมันหมด เอ้ยรถสตาร์ทไม่ติดเฮ้ย <laughs> น้ำมันหมดมันจะสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ยเรามาดูกัน เอา โอเคเติมทันอยู่ ไปครับ ออกตัวไปแล้วจังหวะนี้ครับ โอ้โห แค่รอบต้นก็จัดจ้านครับอุ้ยแต่รถผมยังมีอาการสะบัดอยู่เลยทุกคน อือหือ <laughs> อุ้ยผมแพ้ครับ เอ้าทำไมไม่แข่งอีกล่ะ ผมยังไม่ได้ยอมแพ้สักหน่อย ถึงแม้ว่ารถผมจะแพ้แต่ผมก็ ยังไม่ได้อยากจะยอมแพ้สักหน่อยเลย อะไรครับเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเซตจูนของผมมันสู้ไม่ได้นะครับเมื่อกี้แต่ แต่ผมคิดว่ารถรถรถอย่างผมเนี่ยสู้ได้แค่นี้มันก็ถือว่ามันมันมันมากเกินพอแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองท้าเอาเป็นคันสีแดงคันนี้ลายโดราเอมอน ลายโดราเอมอนก็ไม่มีคน มีคนท้าเขาแข่งอยู่ครับ โอเค งั้นเอาเป็นว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้ บี เอ็ม บี เอ็ม บี เอ็ม คันนี้ว่างหรือเปล่า บี เอ็ม คันนี้ก็ไม่ว่าง อาร์ สามสี่ คันสีน้ำเงินว่าไงน้อง อาร์ สามสี่ คันสีน้ำเงินรับคำท้าโอเค มารอบนี้เราไม่ต้องมีการ burn ยางครับเข้าเส้นแล้วก็จวดเลยครับรอบนี้ มา มาเลยครับผมพร้อมแล้ว จวดครับ อุ้ยรู้สึกว่า อาร์ สามสี่ คันนั้นจะแรงเอาเรื่องโอ้โห รอบปลายพี่แกนี่ควันออก ควันออกล้อกันเลยทีเดียวผมนี่สู้ไม่ได้ครับโอ้โหเวลาเขาไป เจ็ดจุดหกแปด ครับผมได้ แปดจุดแปดแปด เฮ้ยแต่เวลาผมดีขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าเวลาผมดีขึ้น ตอนแรกผมวิ่งได้ แปดจุดเก้าสอง อ่ะรอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต burn ยางแล้วกันนะครับ โอเค จริงๆถ้าผมอยากให้รถผมแรงขึ้นกว่านี้ผมคิดว่าผมควรจะ ควรจะไปเปลี่ยนในส่วนของเซตจูนใหม่มันอาจจะทำให้รถผมมันแรงขึ้นกว่านี้อีก เท่าตัวหนึ่ง ไม่เท่าตัวหนึ่งนะอาจจะอย่างมากก็ แปดจุดสี่ แปดจุดห้า ไป อ่ะมาพอแล้วครับเข้าเส้นกันเลย รถจี๊ปที่ใครๆก็ว่าไม่แรง แต่พี่ขอแซงตอนเข้าเส้น นี่เอ้ยแต่ทำไมรถเขายังไม่ออกตัวมาวะเนี่ย เป็นเพราะบั๊กหรือเปล่า พอเข้าเส้นปุ๊บนี่ผมแพ้เองเนี่ยผมว่าเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวกูแพ้อีกแล้วอ้าว <laughs> เฮ้ยแต่เวลาเราดีขึ้น เวลาเราดีขึ้นนะครับ รอบก่อนเราได้ แปดจุดแปดแปด แต่รอบนี้เราได้ แปดจุดแปดสอง อ้าวโอ้โหไม่ยอมแข่งกับผมไม่ใจนี่หว่าโอ้โห โอเคครับทุกคนในเมื่อไม่มีคนมาแข่งกับเราเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเอารถจี๊ปคันนี้เนี่ยไปลุยทางออฟโรดกันสักหน่อย ไม่มีไม่มีใครอยากจะไปกับผมเลยใช่ไหมเนี่ย หรือว่ามันมีคนมุ่งหน้าไปก่อนหน้านี้แล้ววะเดี๋ยวผมผมเห็นในแผนที่เดี๋ยวขอดูหน่อยอ่านี่ไงนี่ไงมันมีรถคันสีเหลืองเอาออกไปแล้วกำลังผมผมกำลังว่าจะไปแจมสักหน่อย โอเครถออฟโรดมันมันไม่ควรจะวิ่งทางลาดยางนะมันควรจะวิ่งทางแบบนี้ครับ นี่ ออฟโรดของแท้ครับ ว่าแต่ทางข้างหน้าผมมันไปได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้า มันเป็น step มันเป็น step <laughs> เดี๋ยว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 เสาไฟฟ้าลอยได้ครับอือหืออะไรกันครับนี่ แบบนี้ก็มีนะครับ นี่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกเลยที่ผมเพิ่งเห็นเสาไฟฟ้าลอยได้ เฮ้ยของเขาตรงนี้ขึ้นได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรครับเนี่ยทำไมเสาไฟฟ้าเออไม่ใช่ทำไมภูเขาของผมมันทะลุมาได้แบบนี้ ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรแปลกปลอมอยู่ในสถานที่แห่งนี้แน่เลย เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไปได้หรือเปล่าข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็น เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมันคือสถานที่ที่เป็นทางทางเข้าแมปนี้ โอเค เฮ้ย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  เฮ้ยมันเป็นแผนที่ซ้อนแผนที่ว่ะ เฮ้ยยังไงวะเนี่ย แล้วมันขับไปต่อได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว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  ตรงนี้ผมเข้าไปได้หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ บ้าไปแล้วครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ใต้สะพานแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็มีก้อนหิน ซึ่งตอนนี้ผมวิ่งอยู่ข้างข้างล่างนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะลองขับขึ้นไปข้างบนดูครับทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเราขับขึ้นไปด้านบนแล้ว อืมตอนนี้เราขับขึ้นมาด้านบนเรียบร้อยแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมรถผมมันบินได้วะเนี่ย โอเคโอเค โอเคครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า เอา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  เอาเอา เดี๋ยวโอเคครับทุกคนครับมาใหม่ครับเมื่อกี้ผมไปวิ่งอยู่ใต้ภูเขาครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะวิ่งในทางที่เป็นทางธรรมดาธรรมดาเลยนะครับก็คือเราจะวิ่งตามทางออฟโรดในแมปนี้เลยครับ อ่าผมอยากจะรู้เหมือนกันครับผมว่าไฟหน้ารถคันนี้เนี่ยมันสามารถเปิดได้หรือเปล่าเรามาลอง test กัน เปิดไฟตัวไหนวะ อ๋อนี่ไงเฮ้ยแต่ไฟด้านบนไฟแบบว่า headlight มันไม่ติดครับมันติดแค่ไฟหน้ารถปกติ มันมีไฟสูงไฟต่ำหรือเปล่าอ๋อมันมีแค่เปิดปิดไฟ อ๋อมันจะมีไฟปิดไฟแล้วก็ไฟต่ำไฟสูง โอเคเดี๋ยวเราลองเปิดไฟวิ่งดูสิ โอ้ปกติเราไม่เคยเปิดไฟขับรถเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย โอเค เดี๋ยวเราจะเอารถออฟโรดไปลุยในทางที่มันควรจะวิ่งนะครับ เพราะว่าปกตินี่เออไม่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเราไปวิ่งทางที่มันไม่ใช่ทาง <laughs> ที่เป็นทาง เราไปวิ่งใต้ภูเขา โอเคโอ้โหวิ่งได้สบายลื่นๆเลยครับ ไม่ไม่ไม่ออฟโรดมันไม่ควรจะวิ่งทางนี้นี่ครับเหมือนเดิมครับ โอ้โหเดี๋ยว แรงเกินไป อุ้ย มันเป็นเพราะว่าผมใส่ยางออฟโรดมาด้วยหรือเปล่ามันทำให้รถพุ่งแบบวิ่งอยู่บนดินขนาดนี้รถมันยังพุ่งได้แบบขนาดนี้อ่ะ ถือว่าเป็นรถที่แรงเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ไปแข่งทางแน็กผมก็ยังแบบว่าสู้คนอื่นได้อ่ะ เออไม่ธรรมดา เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มันมีทางตรงนี้มันมีทาง มันน่าจะเป็นทางที่มันต่อกันมาหรือเปล่า ชึบโอเค สายลุยป่าครับวันนี้เรามาเป็นสายลุยป่าครับปกติเล่นแต่ในเมืองในเมืองเอออะไรในมง ไอ้มันน่าจะมีฝุ่นนะผมคิดว่ามันมันจะสมจริงกว่านี้ถ้ามีฝุ่นเออนี่ไงก็มีอยู่นี่หว่า ลอง burn ยางสิ อ่า burn ยางไม่ได้ครับ ยิงยางไปกันต่ออุ้ยทุกคนเห็นภูเขาด้านซ้ายมือไหมครับ ทุกคนคิดว่ามันไปได้หรือเปล่าผมอยากจะลองไปดู เรามาลองขับไปพร้อมๆกัน โอ้ยต้องเบาๆครับจังหวะลงคอยแบบนี้อันตรายมาก ชุบตรงนี้ก็ค่อยๆขึ้นไป โอ้ยโอ้ยอย่าให้รถมันคว่ำฮะไม่งั้นเราอาจจะ เอารถขึ้นมาไม่ได้เลย โอเคเฮ้ยตรงนี้มันเป็นสถานที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันตีลังกาอยู่ตอนนี้ เฮ้ย ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอ่อ อ๋อ มันมีในแผนที่แต่ผมไม่เคยมาไงมันเป็นเหมือง เฮ้ยผมไม่เคยมาตรงนี้เอ้า อย่านะอย่านะโอเคเอ้า เละครับเละ อุ้ย รถมันแรงอ่ะเหยียบคันเร่งไม่ได้เลยเนี่ยมันจะยกล้ออย่างเดียว โอเค อึดอึดโอเคขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อสถานที่ตรงนี้มันเป็นเหมือง ซึ่งผมไม่เคยมาเลยครับทุกคน โอ้ มันเหมาะกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว จังยิ่งเลยนะเนี่ยมันสุดยอดไปเลยโอ้หน้ารถผมดูไม่ได้แล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลาทุกคนไปณสถานที่แห่งนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับโอ้มีคนมาขอแลกรถเฉยเลย